สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับ JAY RUNS นะครับ และคลิปนี้นะครับเราจะพาไปพบกับ first impression ของรองเท้าคู่นี้กันเลยครับ Xtep 160X 5.0 Pro ครับ นี่เป็นรองเท้า Super Shoe ตัวท็อปสุดแห่งค่าย Xtep นะครับ และก็นี่ก็มาเป็นรุ่นที่ 4 แล้วเนาะซึ่งใครติดตามมาก็จะเป็นรุ่น 3.0 แล้วก็จะกระโดดเป็น 5.0 นะครับ เพราะว่า 4.0 เลข 4 ไม่เป็นมงคลในประเทศจีนนั่นเองนะครับ โอเคสำหรับคู่นี้นะครับ แน่นอนว่าคลิปนี้เป็น first impression เนาะก็จะมาเล่าให้ฟังกันคร่าวๆก่อนว่า feeling เบื้องต้นเป็นยังไงนะครับ โดยคู่นี้เนี่ยผมเอาไปวิ่งมาแล้ว 2 รอบนะครับ โดยรอบแรกเนี่ยผมวิ่งไป20 โล เออไม่ใช่สิรอบแรกผมวิ่งไปประมาณ 21.1 โลนะครับ เป็นระยะ half Marathon เนาะแล้วก็ครั้งที่2นะครับไปวิ่งมา 10 กิโลนะครับ รวมๆแล้วคู่นี้ก็ 30 กิโลนิดๆแล้วสำหรับ first impression ก็ถือว่าคู่นี้แบบวิ่งมาเยอะมาก แล้วก่อนที่จะมาเล่ากันนะครับ ส่วนจะเป็นยังไงบ้างไปติดตามชมครับ โดยในส่วนของหน้าผ้าเนี่ยต้องถือว่าหน้าผ้าของ Xtep รุ่นนี้นะครับ เป็นหน้าผ้าที่มีความโป่งค่อนข้างเยอะเลย มีรูระบายอากาศเรียกได้ว่าแบบรอบตัวเลยนะครับทำให้เป็นหน้าผ้าที่ระบายอากาศได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ตัวนี้แบบผมใส่ไปวิ่งระยะ half ก็ไม่ได้รู้สึกว่าร้อนเท้าเลยนะครับมาต่อกันในส่วนของส้นเท้านะครับ ส้นเท้าค่อนข้างมีstructure ที่ค่อนข้างแข็งเลยตรงนี้ แล้วก็มีการบุข้างในมานิดนึงไม่ได้เยอะมากนะครับ เป็นรองเท้าที่ให้การล็อกข้อเท้าที่ค่อนข้างดี ส้นไม่มีหลุดเลย ไม่ว่าจะเป็นตอนเดินปกติหรือตอนวิ่งก็ตามครับ อันนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากครับ ตัวส้นเท้านะครับ มาส่วนในเชือกนะครับ เป็นเชือกบางนะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นประมาณหนึ่ง แต่ว่าตัวเชือกเนี่ยผมติดนิดนึงว่าให้มาคือจะยาวไปไหนอะเออคือสังเกตไหมว่าแบรนด์จีนเนี่ยจะให้เชือกแบบพี่จะยาวไปไหนมันพันแม่งรอบคอเลยนะ <laughs> เออนะครับให้มาค่อนข้างยาวมากยาวเกินไปด้วยพอมัดแล้วแบบถ้าไม่ได้ runner loop เนี่ยพอมัดแล้วแบบมันจะค่อนข้างน่ารำคาญนิดนึงสำหรับตัวเชือกนะครับแต่ไม่เป็นไรเชือกเราเปลี่ยนกันได้เนาะตัว lacing system นะครับก็เป็น lacing system ที่ค่อนข้าง simple เนาะซึ่ง simple อย่างนี้แหละดีแล้วก็คือเจาะรูแล้วก็แค่ enforce รูนะครับแล้วก็ผูกผูกผูกอย่างนี้ถือว่าออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ให้การกระชับที่ค่อนข้างดีเนาะ ในส่วนของลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางนะครับ ลิ้นตัวนี้เป็นแบบบางเลย ไม่ได้มีการ pad บริเวณช่วงกลางแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่ามีการแบบเจาะรูระบายอากาศไว้นิดๆหน่อยๆเนาะก็ส่วนนี้ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ผิวสัมผัสนุ่มไม่เคืองข้อเท้าเลยนะครับ การล็อกดาวน์ของหน้าผ้าตัวนี้ถือว่าถามว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ การล็อกดาวน์แน่นอนส้นบอกไปแล้วว่าล็อกได้ค่อนข้างดีมาก ช่วงกลางเท้าล็อกดีมาก แต่ว่าช่วงหน้าเท้าตรงเนี้ยผมติดนิดนึงว่ารองเท้าจีนนะครับ ช่วงหน้าเท้าตรงนี้เขาจะทำค่อนข้างกว้างเนาะมันทำให้ช่วงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะกระชับได้ดีกว่านี้นิดนึง แล้วมันจะ perfect มาก คือส้นล็อกดีแล้วกลางล็อกดีแล้ว แต่แบบหน้าผมรู้สึกแบบแอบหลวมไปนิดนึง อยากให้กระชับมากกว่านี้นะครับ โอเคครับ มาต่อกันในส่วนของพื้น midsole ของรองเท้าคู่นี้นะครับ ใช้เป็นพื้น midsole แบบ Xtep 8 นะครับ ซึ่งก็เป็นโฟม ตัวท็อปแล้วแหละของแบรนด์ Xtep เนาะในคู่นี้แล้วก็มาพร้อมกับแผ่นคาร์บอนแบบเต็มแผ่นนะครับ ถามว่าเอาไปลอง 20 โลมารอบนึง แล้วไปลอง 10 โลอีกรอบหนึ่ง feeling เป็นไง ต้องบอกว่าตอนแรกที่เอาไปลอง 20 เลยเนี่ยใส่ไปวิ่งครั้งแรกเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นโฟมที่ค่อนข้าง firm มาก ค่อนข้างแข็งเลยแหละ แต่ว่าพอผ่านระยะสักประมาณ 10 โลขึ้นไปแล้วอะ่ะ แล้วก็ยิ่งผ่านแบบช่วง half ไปแล้วอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า โฟมมันเริ่มเข้าตัวแล้ว แล้วมันกลับกลายเป็นว่าไอ้ character โฟม midsole ของรองเท้าคู่นี้เนี่ยมันเป็นโฟมที่มีลักษณะ character ที่นุ่มแต่ว่ามีความแน่นและ firm นะครับ ซึ่งนั่นจะเป็น character ที่ใกล้เคียงกันกับพวกโฟมอย่าง Lightstrike Pro ของ Adidas หรือHelion Hyperfoam ของตัว On Cloudboom Echo 3เนาะจาก On Running นะครับ ซึ่งโฟมตัวนี้ใกล้เคียงกันมาก มีลักษณะนุ่มแต่ค่อนไปทางแน่น firm เพราะฉะนั้นใครที่ อยากได้รองเท้าที่มี character ของความนุ่มสบาย ผมบอกเลยว่าหนีไปเลยนะครับ ไม่ต้องมามองมันเลย มันไม่มีความนุ่มสบายให้คุณครับ มันเป็นนุ่มแน่น firm ในการ test เบื้องต้นเนาะวิ่งที่ความเร็วตั้งแต่ช่วง3ครึ่งไปจนถึง6ครึ่งเป็นไงบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนว่าช่วงหลัง pace ประมาณ5ครึ่ง6 6ครึ่งไปเนี่ย ผมรู้สึกว่าคุณไปหารองเท้าคู่อื่นดีกว่า <laughs> คือมันค่อนข้าง firm แล้ววิ่งในช่วง pace นั้นนะผมรู้สึกว่ารองเท้ามันก็แบบจะบอกว่า support ดีไหมมันก็ support แต่ว่ามันเป็นแบบ support แน่นๆ แข็งๆ ซึ่งมันมีรองเท้าคู่อื่นที่คุณสามารถวิ่งแบบความเร็วย่านนั้นน่ะที่เป็น super shoe ด้วย แล้วคุณจะแบบ enjoy กว่าคู่นี้คุณไปหาพวกนั้นดีกว่า ซึ่งเดี๋ยวไปบอกกันใน full review ว่าจะเป็นพวกตัวไหนดีเนาะครับในส่วนนี้นะครับ วิ่งช้าเหมาะไหม วิ่งได้แต่ว่ามีคู่อื่นที่ดีกว่านี้ที่ทำให้คุณ enjoy กับการวิ่งช้าได้ดีกว่านี้นะครับ ส่วนต่อมาในวิ่งในย่านความเร็วแบบ5ครึ่ง4 4ครึ่ง3 3ครึ่งเอ้ย3ครึ่งอะไรเงี้ยถามว่าช่วงเนี้ยเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่ายอมรับตรงๆเลยว่าช่วงแบบที่เราทำความเร็วอะรองเท้าคู่นี้จะเหมาะมากๆ เพราะด้วย character ที่แบบมันมีความนุ่มแต่ค่อนไปทางแน่น firm เนาะ มันทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะตบแล้วยกเท้าไปได้ค่อนข้างรวดเร็วมากนะครับ เป็นรองเท้าคู่หนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันวิ่งสนุกมากๆสำหรับคนที่แบบชอบรองเท้าที่แบบตบแล้วไปเลย มันถือว่าทำออกมาได้ดีแรงดีดแรงส่งค่อนข้างสูงมากๆนะครับ และสูงค่อนข้างชัดเจนด้วยเนาะเนื่องจากมันเป็นแผ่นคาร์บอนแบบเต็มแผ่น และรู้สึกว่าตัวแผ่นที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างมีความแข็งประมาณหนึ่งเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ประกอบกับทรง rocker shape ช่วงนี้ทำให้แบบเมื่อเราตบไปแล้วเนี่ยเรากลิ้งไปแบบได้ง่ายมากๆสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างประทับใจเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือผมรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าที่แบบทำให้เราเพิ่ม cadence ของเราได้ค่อนข้างดีมาก โดยปกติเนี่ยผมใส่รองเท้า racing shoe คู่อื่นเนี่ย cadence ผม จะให้ไปถึง 180 เนี่ยผมรู้สึกว่าจะต้องใช้ความพยายามมากกว่าคู่เนี่ย คือเราวิ่งไปถึง 180 ได้ แต่เรารู้สึกว่ามันใช้ความพยายามมากกว่าคู่นี้แต่คู่นี้ผมกลับรู้สึกว่าการที่จะเพิ่ม cadence ไปช่วง 180 เนี่ยซึ่งเป็น magic number ของหลายๆคนเนาะผมรู้สึกว่ามันทำได้ค่อนข้างง่ายมากในรองเท้าคู่นี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องยอมรับว่าสอบผ่านใน ย่านความเร็ว การทำความเร็วรองเท้าคู่นี้ผมถือว่าค่อนข้างสอบผ่านเลยในเบื้องต้นเนาะ แล้วก็ถามว่าความ stable ความมั่นคงของรองเท้าคู่นี้เป็นไงนะครับ ต้องบอกว่ารองเท้าคู่นี้ผมแอบมีปัญหากับมันนิดนึง เราจะมาดูทรงเบื้องต้นก่อน แน่นอนว่าแบรนด์รองเท้าจีนเนี่ยทรงเบื้องต้นตรงเนี้ย ช่วงปลายเท้าเนี่ยมันจะค่อนข้างกว้างเป็นพิเศษอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในการวิ่งช่วงแบบทำความเร็วเนาะที่เราจะมักลงช่วงปลายเท้าหรือแบบหลายๆคนจะชอบลงช่วงกลางเท้าเนี่ยมันไม่มีปัญหา แต่ผมเจอปัญหากับรองเท้าคู่นี้ตอนที่ผมต้องเลี้ยวและเป็นเลี้ยวที่แบบหักมุมหรือแบบเลี้ยวยูเทิร์นแคบๆอะครับช่วงที่แบบเราลดความเร็วมาแล้วผมจะลงช่วงกลางช่วงเนี้ย มันกลับกลายว่าพอผมลงช่วงเนี้ย แล้วด้วยทรงที่แบบอาจจะเพราะแบบช่วงแบบส้นเนี่ยมันค่อนข้างเรียวมากๆอะประกอบกับผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้ถ้าลงส้นแล้วเนี่ยมันไม่มีความมั่นคงเลยมันค่อนข้างดิ้นนะครับทำให้เวลาผมลงแล้วผมดูเทิร์นไปเนี่ยรองเท้ามันมีความบิดแล้วอย่างเงี้ย ผมเกือบขาพลิกไปรอบหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยยังเป็นตั้งข้อสังเกตไว้นิดนึงนะครับแต่ว่าในโค้งปกติ ที่เป็นแบบสมมติเราวิ่งมาแล้วแบบเลี้ยวปกติเงี้ยให้ความมั่นคงที่ค่อนข้างดีเลยแต่รู้สึกว่าพอเราลดความเร็วแล้วแบบเข้าโค้งหรือยูเทิร์นที่แบบค่อนข้างแบบแคบเนี่ยผมรู้สึกว่าผมต้องเกร็งข้อเท้าช่วยเพราะรองเท้ามันจะมีอาการบิดค่อนข้างเยอะ นั่นแหละครับก็อันนี้ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ก่อนเดี๋ยวใน full review จะกลับมาพูดกันอีกทีเนาะว่าเป็นยังไงแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับปกติผมไม่ลงส้นนะแต่อันนี้แบบ ลองลงส้นให้รู้สึกว่าลงส้นมีอาการดิ้นแต่ถ้าวิ่งแบบปกติทั่วๆไปลงแบบปลายเท้ากลางเท้าเงี้ยผมว่าความมั่นคงค่อนข้างสอบผ่านเลยในรองเท้าคู่นี้นะครับ ต่อมาในส่วนของพื้นเอาโซพื้นเอาโซก็เป็นยังไงก็ถือว่าเป็นยางเนาะ เบื้องต้นมันสอบผ่านอยู่แล้วแหละเป็นพื้นเอาโซที่ค่อนข้างให้ grip ที่ดีในพื้นแห้งส่วนพื้นเปียกเรายังไม่ได้ทดสอบกันเนาะว่าจะเป็นยังไงเบื้องต้นก็จะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับ first impression นะครับถามว่าชอบอะไรในเบื้องต้นผมชอบ character foam ชอบความดีดเด้งและกลิ้งไหลของมันมากๆและการที่แบบมันช่วยทำให้เราเพิ่ม cadence ได้ค่อนข้างดีมากนะครับในส่วนนี้ถามว่าไม่ชอบอะไรในเบื้องต้นผมไม่ชอบความมั่นคงเวลา เราเข้าโค้งแบบแคบๆอ่ะผมยังรู้สึกติดใจกับมันมากที่แบบขาเกือบพลิก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมไม่ชอบ character ในการเอาคู่นี้แล้วไปวิ่งช้า มันไม่เหมาะเลย เพราะว่าเรายังสามารถหารองเท้าคู่อื่นที่แบบวิ่งช้าแล้วเรา enjoy ได้มากกว่านี้หรือเรายังสามารถหา super shoe คู่อื่นที่วิ่งได้ทั้งเร็วและช้าที่ enjoy มากกว่าคู่นี้ถามว่าคู่นี้ เหมาะกับใครแน่นอนเหมาะกับคนที่ต้องการทำความเร็วครับ ถ้าคุณไม่ใช่เป็นคนวิ่งเร็ว ผมว่าคู่นี้ไม่เหมาะ ไปหาคู่อื่นดีกว่า ต่อให้ราคามันจะเย้ายวนอะไร หรือคนบอกว่ามันดีนักดีหนาอะไรอะครับ ถ้าคุณวิ่งช้าต่ำกว่า มากกว่า pace 5ครึ่งขึ้นไปอะผมว่าไม่เหมาะเลยไปหาคู่อื่นที่ใส่สบายและ enjoy กับการวิ่งดีกว่านะครับในส่วนนี้สำหรับ first impression คร่าวๆเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Xtep 160X 5.0 Pro นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง JAY RUNS ไว้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้สวัสดีครับ